อย.จ่อดำเนินคดีตามกฎหมาย อย.จ่อฟ้องกาละแม แพทย์หญิงสุภัทรา บุญเสริม รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่า ตามที่ปรากฏว่าพิธีกรชื่อดังกาละแมพัชรศรีเบญจมาศทำคลิปวิดีโอบรรยายสรรพคุณผลิตภัณฑ์ เสริมอาหาร กรอบหน้าชัด เหนียงหายหน้ายก ตาที่เคยหนังตาตกก็เป็นตาสองชั้น รอยขมวดคิ้วหาย ร่องแก้มตื้น จมูกเข้ารูป ย้ำอีกครั้งว่าไม่เคยทำจมูกอะไรใดๆ ตอนนี้ กินแต่ผลิตภัณฑ์ตัวเองเท่านั้น โดยคลิปดังกล่าวได้มีการแชร์ทางสื่อออนไลน์เป็นจำนวนมากนั้น สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า อย.ได้ตรวจสอบพบว่าคลิปดังกล่าวเป็นการโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โบเทล่าดิ้งและโบเทล่าช็อต เครื่องดื่มชนิดผง อินสตาแกรม ไฮพาวเวอร์ช็อต และเฟซบุ๊กโบเทล่า โบเทล่าสวยทรงพลัง โอ้อวดสรรพคุณว่าช่วยกระชับผิวหน้า ลดไขมันส่วนเกินบนใบหน้า เพิ่มชั้นตา อีกทั้งมีการเปรียบเทียบว่าสามารถทดแทนการศัลยกรรมได้ ซึ่งอย.ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ไม่มีผลิตภัณฑ์อาหารตัวใดที่สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง หรือการทำงานของร่างกายได้ตามที่กล่าวอ้าง การโฆษณาดังกล่าวเป็นการโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาต และโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพ หรือสรรพคุณอันเป็นเท็จ หลอกลวงให้หลงเชื่อโดยไม่สมควร มีโทษตามพระราชบัญญัติอาหาร พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้ อย.ได้สั่งระงับการโฆษณา พร้อมดำเนินมาตรการทางปกครอง และมีหนังสือถึงตำรวจ กองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว ก่อนหน้านี้ อย.ได้ดำเนินคดีโฆษณากับ Power Shot และนางพัชรศรีเบญจมาศหรือกะละแม ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการผู้จัดการกิจการดังกล่าว ฐานโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาต และโฆษณาสรรพคุณอาหารอันเป็นเท็จ หลอกลวง ให้หลงเชื่อโดยไม่สมควร ทางเว็บไซต์ Facebook และ Instagram มาแล้ว เจ็ด คดี รองเลขาธิการกล่าวในท้ายว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสามารถรับประทานเพื่อเสริมจากการบริโภคอาหารตามปกติ และอย่าคาดหวังว่าจะมีผลในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง หรือรักษาโรคและขอเตือนบุคคลสาธารณะทั้งหลาย ก่อนคิดจะรีวิวผลิตภัณฑ์สุขภาพใดๆ ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ให้ข้อมูลกับผู้บริโภค เพราะตามกฎหมายระบุชัดเจนว่า ผู้พูดต้องรับผิดชอบในเนื้อหาที่พูด หากพูดบรรยายสรรพคุณของผลิตภัณฑ์เกินไปจากความจริง หรือโอ้อวดสรรพคุณทำให้หลงเชื่อหรือคล้อยตาม ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายที่ผ่านมา อย.ได้ดำเนินการ ไปหลายคดีแล้ว หากผู้บริโภคพบการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพ โอ้อวดเกินจริง หรือไม่ได้รับความปลอดภัยจากการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพ สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วน อย หนึ่งห้าห้าหก หรือผ่านทาง อย. สมาร์ทแอปพลิเคชัน หรือที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ